สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเล่าที่ชอบอีกเช่นเคย ปัจจุบันนะครับ โลกของเรากำลังได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ จากโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งเศรษฐกิจที่ทรุดตัวลงทั่วโลก โดยสถิติณวันที่ หนึ่ง มีนาคม คศสองพันยี่สิบเอ็ด มียอดรวมคนติดเชื้อนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านคน รักษาหายแล้ว หกสิบสี่จุดสี่ ล้านคน และเสียชีวิตไปถึง สองจุดห้าสาม ล้านคนด้วยกันครับ แต่เชื่อไหมครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โลกของเราต้องเจอกับโรคระบาดร้ายแรงแบบนี้ ในตอนนี้นะครับ ผมได้เลือกโรคระบาดที่เคยส่งผลกระทบร้ายแรงมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีโรคอะไรบ้าง โรคฝีดาษหรืออีกชื่อหนึ่งคือไข้ทรพิษครับ โรคนี้ในอดีตเกิดจากการระบาดขึ้นในหลายประเทศ ทั้งในยุโรปและเอเชีย โดยเกิดขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบห้า จนไปถึงช่วงกลางๆของศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ จากระยะเวลาของการระบาดหลายร้อยปีนั้น แน่นอนว่าโรคฝีดาษได้ฆ่าชีวิตของคนทั่วโลกไปเป็นจำนวน สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านคนเลยทีเดียวครับ โดยอาการของคนที่เป็นโรคฝีดาษจะมีลักษณะเฉพาะ คือมีผื่นขึ้นตามตัว ไข้สูง ปวดศีรษะ ชัก และอาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ และด้วยโรคฝีดาษนี้เองที่ทำให้มนุษย์ได้คิดค้น vaccine ขึ้นมาเป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ หรือก็คือ vaccine ตัวแรกของโลกนะครับ คือ vaccine ที่ใช้รักษาโรคฝีดาษนั่นเองครับ ในปัจจุบันโรคฝีดาษได้ถูกกำจัดไปจากโลกอย่างสมบูรณ์แล้วครับ โดยมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากองค์กรอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กาฬโรค หรืออีกชื่อหนึ่ง the Black Death เป็นโรคที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดอีกโรคหนึ่งเลย มีสาเหตุหลักๆมาจากสัตว์ประเภทหนูและตัวหมัดเป็นพาหะนำโรค รวมไปถึงสามารถแพร่ในอากาศหรืออาหารและวัสดุที่ปนเปื้อนได้ครับ โรคนี้มีการระบาดในช่วงศตวรรษที่ หก ศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า และศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ครับ จากการระบาดถึง สาม ครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองร้อย ล้านคนเลยทีเดียว โดยอาการเริ่มแรกนะครับ จะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ คือมีไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน กาฬโรคนะครับ จะแบ่งเป็น สาม แบบก็คือ กาฬโรคปอด กาฬโรคต่อมน้ำเหลือง และกาฬโรคเลือดครับ ซึ่งทั้งสามชนิดนี้สามารถทำให้เสียชีวิตได้ใน ห้าถึงหก วันหลังจากได้รับเชื้อ ปัจจุบันนี้กาฬโรคสามารถรักษาหายได้ครับ ถ้าหากตรวจพบเร็ว โดยใช้ยาปฏิชีวนะต่างๆ และตอนนี้อัตราคนเสียชีวิตจากกาฬโรคก็น้อยลงมากๆครับ อหิวาตกโรค โรคนี้นะครับตามข้อมูลได้บอกว่าเกิดขึ้นครั้งแรกที่อินเดีย และค่อยๆแพร่กระจายไปตามประเทศต่างๆ โดยการแพร่เชื้อเกิดขึ้นจากการดื่มน้ำหรือกินอาหารที่ปนเปื้อนอุจจาระของผู้ติดเชื้อเป็นหลักครับ และก็เช่นกัน โรคนี้ได้ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปหลายล้านชีวิตเหมือนกันครับ คนที่เป็นอหิวาตกโรคนะครับ จะมีอาการถ่ายอุจจาระเป็นน้ำอย่างมากครับ คลื่นไส้ อาเจียน สูญเสียน้ำอย่างรวดเร็วครับ จนเกิดภาวะเป็นกรดในเลือด และการไหลเวียนโลหิตล้มเหลว บางรายนะครับที่อาการรุนแรงอาจเสียชีวิตได้ในระยะเวลาไม่นาน ถึงแม้ว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า จะคิดค้น vaccine ขึ้นมาได้ แต่การแพร่ระบาดของอหิวาตกโรคนะครับ ก็ยังมีมาจนถึงปัจจุบัน เพียงแต่ว่าไม่ร้ายแรงเหมือนแต่ก่อน ถึงแม้จะมีชื่อว่าไข้หวัดใหญ่สเปนนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถระบุแหล่งที่มาของไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ได้ การกำเนิดของไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ คาดว่าเชื้อไวรัสน่าจะติดมากับกลุ่มแรงงานชาวจีน แล้วไปกลายพันธุ์ที่อเมริกาครับ แต่สุดท้ายสถานที่ที่เกิดการระบาดร้ายแรงที่สุด เริ่มต้นที่กรุงมาดริดครับ ที่ประเทศสเปน ทำให้ถูกเรียกว่าไข้หวัดใหญ่สเปนนั่นเอง โดยในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไข้หวัดใหญ่ที่มีต้นตอมาจากสัตว์ปีกตัวนี้นะครับ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะมีไข้ จาม คลื่นไส้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และท้องเสีย ซึ่งเป็นอาการแรกเริ่มของไข้หวัดใหญ่ทั่วไปครับ แต่จะค่อยๆรุนแรงขึ้น ภายใน สาม ปีมียอดผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อย ล้านคน และหลังจากนั้นไข้หวัดสเปนตัวนี้ก็ค่อยๆหายไปครับ อีโบลาเป็นชื่อของแม่น้ำสายหนึ่งนะครับ ในประเทศสาธารณรัฐซาอี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เกิดไข้เลือดออกระบาดใหญ่ในหมู่บ้านแถวๆแม่น้ำสายนี้ ในเวลาต่อมาก็ได้ค้นพบสาเหตุว่าเกิดจากไวรัส จึงเป็นที่มาของไวรัสอีโบลานั่นเองครับ อาการของโรคอีโบลาจะเริ่มใน สองวันถึงสามสัปดาห์หลังจากสัมผัสไวรัส โดยจะมีไข้ เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ และปวดศีรษะ จากนั้นจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน และท้องร่วง ร่วมกับการทำหน้าที่ของตับและไตที่ลดลงตามมา จากนั้นก็จะเริ่มมีอาการเลือดออกภายใน หรืออาเจียนเป็นเลือด รวมถึงมีความผิดปกติของการไหลเวียนของเลือดด้วย ทำให้อัตราการเสียชีวิตของโรคนี้สูงถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยการระบาดครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบหก ผู้ป่วยรวมกันถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบหก คน โดยมีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คนด้วยกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโรคระบาดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกัน ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่โควิดที่สร้างความเสียหายให้กับโลกเรามาอย่างมากมาย แต่ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือรักษาความสะอาด ใส่อุปกรณ์ป้องกัน และดูแลตัวเองอยู่เสมอนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้าง และเดี๋ยวตอนหน้าผมจะนำเรื่องน่าสนใจเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังอีก รอติดตามกันนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ